กราบสวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Max Puttipong เช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะฮะ อ่าสายแรกของไทยเรานะครับผมกรุงเทพโคราชนั่นเอง ที่มี ปัญหาหนักๆอยู่ตอนนี้ที่ทุกคนจับตามองก็คือ อยุธยานั่นเองนะครับผม ล่าสุดนะครับวันนี้นะฮะยี่สิบสองกุมภาพันธ์ อ่าทาง คมนาคมนะครับผมก็ยืนยันแล้วนะครับผมว่ารถไฟความเร็วสูง สถานีอยุธยานะฮะ ไม่กระทบต่อมรดกโลกนั่นเองนะครับผม ก็เขาจะพัฒนาในเส้นทางเดิมนะครับ แล้วก็ไม่มีเวนคืนนะฮะ ซึ่งอันนี้เป็นข่าวล่าสุดนะครับผมที่ทาง มติชนเนี่ยเขาก็ได้ ตีพิมพ์เรื่องนี้ออกมานะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยก็รอ คำตอบรอความคืบหน้าของอยุธยามากเลยนะฮะเพราะว่าตอนนี้ทางสระบุรีหรือในเส้นทางอื่นเนี่ยก็เริ่มคืบหน้ากันเรื่อยๆนะครับผมโดยเฉพาะ ตอนนี้โคราชนะครับผม ก็ใกล้แล้วนะครับผมที่จะแบบได้มีการเข้าถึงย่านสถานีนั่นเองนะฮะแต่อยุธยาเนี่ย ยังไม่มีความคืบหน้าเลย หลายปีนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของ ที่จะกระทบกับมรดกโลกนั่นเองนะฮะก็ได้มีการ ยื่นประชุมกันหลายครั้งแล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องตรงนี้กันเยอะมากเลยนะครับวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะฮะคณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อชี้แจงต่อสภาผู้แทนราษฎรนะฮะในประเด็นปัญหาผลกระทบ จากการก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงพระนครศรีอยุธยานะฮะ ดังนั้นนะครับผมก็ได้สรุปมาแล้วนะครับผมทางคมนาคมยืนยันว่า ไม่ส่งผลกระทบต่อมรดกโลกนะฮะแถมกระทรวงคมนาคมเนี่ยยังมีแผนที่จะ พัฒนาอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับผม สถานีรถไฟอยุธยานะฮะอยู่ในเขตพื้นที่มรดกโลกที่ได้รับการขึ้นทะเบียนของยูเนสโกนะฮะแต่อยู่ห่างออกไป หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับผมและมีแม่น้ำป่าสักขั้นอยู่นะฮะดังนั้นการขยายตัวเมืองเข้าไปในเขตมรดกโลกนะจึงเป็นไปได้ยากนะครับนอกจากนี้นะครับผมก็นายสุรพงษ์นะฮะก็ได้ยกตัวอย่างนะครับเมืองมรดกโลกอื่นๆที่มีสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับผมก็อย่างเช่น วัดโทจินะครับผมเมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็ มรดกโลกนะครับผม มหาวิหารโคโลนนะฮะที่ประเทศเยอรมนีนะครับผมเพื่อแสดงให้เห็นว่าสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาสามารถอยู่ร่วมกับมรดกโลกได้นะฮะแล้วก็อธิบายถึงแผนพัฒนาพื้นที่โดยรอบของสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยาด้วยนะครับผมแล้วก็มุ่งเน้นการเชื่อมโยงระบบขนส่งสาธารณะต่างๆนะครับผมเพื่อรองรับกับผู้โดยสารที่จะมาอยุธยานั่นเองนะครับผมแล้วก็พร้อมที่จะแบบ ปรับปรุงระบบขนส่งแล้วก็แปรรูปนะครับผมให้ทันกับยุคสมัยใหม่ๆนะฮะโดยสถานีรถไฟความเร็วสูงอยุธยานะครับผมก็ได้ออกแบบ มานะฮะเพื่อที่จะรองรับประชาชน และนักท่องเที่ยวมีพื้นที่จอดรถมีพื้นที่สีเขียวนะฮะและก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะฮะภูมิทัศน์นะครับผมรอบสถานีความสวยงามแล้วก็ อ่าเพื่อรองรับประชาชนนะครับผมนั่นแหละนักท่องเที่ยวต่างๆที่จะมานะฮะก็ยังส่งเสริมการให้กับ ประชาชนในพื้นที่ด้วยนะครับผมให้มีรายได้มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ส่งเสริม เมืองโคราชนั่นเองนะฮะทางคมนาคมนะครับผมก็ยืนยันนะครับผมว่าได้ดำเนินการศึกษาแนวทางปรับปรุงรูปแบบสถานีเพื่อลดผลกระทบนะครับผมต่อมรดกโลกสยามนะฮะก็พร้อมทั้งดำเนินการตามผลศึกษา ออกแบบรายละเอียดและคณะมติกรรมการที่เกี่ยวข้องนะฮะโดยการที่จะพัฒนาพื้นที่ รอบๆสถานีอยุธยาถือเป็นการพัฒนา บนเส้นทางแนวเดิมนะครับผมไม่ได้มีการทำการเวนคืนที่ดินแต่อย่างใดนะครับซึ่งในส่วนของสถานีเดิมเนี่ยก็คือจะสร้างค่อม กับสถานีรถไฟอยุธยาเดิมนะครับผม ที่เป็นเอกลักษณ์ของเมืองอยุธยานะฮะเพราะว่าอยุธยาเนี่ยมีเส้นทางรถไฟถึงสามรางเลยนะครับผมหรือเขาเรียกว่าสามทางนั่นเองแล้วก็มีพื้นที่ข้างๆอีกนะครับซึ่งเพียงพอต่อการ สร้าง ทางรถไฟสถานีรถไฟความเร็วสูงนั่นเองนะฮะมช.คมนาคมระบุว่านะฮะโครงการรถไฟความเร็วสูงอยุธยาถือเป็นโครงการพัฒนา ที่สำคัญต่อเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของประเทศรัฐบาลมีแผนรองรับผลกระทบต่างๆอย่างรอบคอบและคำนึงถึงความโปร่งใสในการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกภาคส่วน สถานีรถไฟอยุธยานะครับผมก็ซึ่งเป็นเนื้องานอยู่ในสัญญา ของ สี่ขีดห้า นะครับผมช่วง บ้านโพถึงพระแก้วนะครับผม ของโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีน ช่วงกรุงเทพโคราชในเฟสที่หนึ่งนะฮะตามที่ยูเนสโกนะฮะมีหนังสือให้ดำเนินการไปก่อนหน้านี้นะครับเนื่องจากยูเนสโกเนี่ยประกาศขึ้นเป็นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเป็นแหล่งมรดกโลกนะฮะเป็นนครประวัติศาสตร์นะฮะพระนครศรีอยุธยานั้นนะฮะ ก็ให้ทางทางเราเนี่ยได้มีการ ตรวจสอบนะครับผมศึกษาให้รอบคอบนะครับผมเกี่ยวกับการที่จะสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูงนะครับผมเพราะว่า คนในองค์กรเขาก็ต้องกลัวที่จะแบบโดนลดทอนประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นเราก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมว่าจะได้ เริ่มจริงๆไหมหรืออะไรไหมนะฮะอันนี้ก็เพิ่งเป็นข่าวล่าสุดที่มีการอัปเดตมานะครับว่า ทางคมนาคมเองก็ยืนยันนะครับว่าสถานีรถไฟอยุธยา ของความเร็วสูงเนี่ย ที่มีความสูงยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับผม ก็ไม่กระทบกับมรดกโลกแน่นอนนะครับผมทาง ชาวอยุธยาเองนะฮะ ส่วนแบบมากเลยนะครับผมถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ว่าสนับสนุนนะครับผมเพราะว่าหลายคนก็คำนึงถึงแล้วว่าการที่จะสร้างอะไรมาแล้วการพัฒนาเนี่ยมันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนหรือต้องมีอะไรที่แบบว่าอ่าครึ่งๆนะครับผมแล้วก็รูปแบบของสถานีอยุธยาเนี่ยจากเดิมที่ใหญ่มากนะครับผมตอนนี้เขาก็ได้ปรับลดลงนะฮะปรับขนาดให้มันลดลงให้มันสอดคล้องมากที่สุดแต่จะให้เป็นทางข้ามทางผ่านของรถไฟความเร็วสูงที่อยุธยาเนี่ยมันเป็นไปได้ยากนะครับผมเนื่องจากว่านักท่องเที่ยวนะครับส่วนมากเลยเนี่ยนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางฝรั่งเองทางจีนเองทางมาเลเองมาเนี่ยเขาก็มาเที่ยวที่อยุธยากันค่อนข้างเยอะนะฮะเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับแล้วก็ทางที่สสนะครับผมในเขตพื้นที่ที่มีการคัดค้านกันในเรื่องนี้นะฮะตรวจสอบกันไปหลายรอบมากเป็นปีๆเลยนะฮะบางทีก็น่าจะแบบมองในจุดนี้บ้างนะครับผมนะเพื่อแลกกับการพัฒนานะครับในอนาคตมันต้องอยู่ร่วมกันครับผมเราจะไปดึงให้มันถอยหลังไม่ได้นะฮะเราต้องเดินหน้าของมันเพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยจะมาติดที่อยุธยาไม่ได้นะครับผมส่วนทางดอนเมืองอ่าทางบางซื่อดอนเมืองเนี่ยอันเนี้ยเขารอทางรถไฟฟ้าความเร็วสูงสามสนามบินก่อนนะครับผมซึ่งมันเป็นพื้นที่ซับซ้อนนะฮะผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าทางสามสนามบินสามารถสรุปได้เนี่ยก็น่าจะสามารถดำเนินการในช่วงนั้นได้นะครับผมไม่ยากแต่ประเด็นคือช่วงที่มันควรจะสร้างได้แต่กลับไม่ได้สร้างเนี่ยอันนี้มันคือยากกว่านะฮะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็รอลุ้นกันว่าจะได้ยินข่าวดีแบบอย่างเป็นทางการอีกเมื่อไหร่นะฮะ